รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัด
ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่เคารพสำหรับตำแหน่งธิดาวิ่งควายประจำปี
และตำแหน่งนางงามหนังตะลุงประจำเดือน
สวัสดีค่ะ หญิงแย้ร้อยลีลาพาสะพรึง
และเบบี้ไมค์ความสวยไม่มีแต่เซ็กซี่มาก
เจอกันอีกแล้วหลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิดๆ
กับ โอ ทีวี ไปเอิร์ฟกันให้สด
ไปอุ๊บกันให้แซ่บ
พระเอกปากแดงอ้ำอธิชาติเคยแย้มเรื่องฤกษ์แต่งงานกับแฟนสาวนัทมีเรียว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีนี้ได้เจอเจ้าตัวอีกครั้งเลยต้องอัปเดตกันหน่อย ตกลงได้ฤกษ์แต่งที่แน่นอนแล้วหรือยังคะ
แค่คร่าวๆว่าประมาณน่าจะกลางปีประมาณนี้นะครับ ก็มีอาจารย์ครับมีอาจารย์ที่ที่ผมนับถือกันอยู่แล้ว แล้วก็ได้ดูได้ปรึกษากันอยู่ครับว่าจะเป็นช่วงไหนไม่ควรเกินเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีให้เลือกครับมีให้เลือกมีให้เลือก ยังไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าด้วยเรื่องของดวงนี่แหละที่แบบว่าคือเราไม่ได้อยากจะแบบจัดอะไรที่แบบมันอลังการหรือใหญ่โต
กบสุวนันท์ปลูกฝังความเป็นพี่ให้น้องนาดาได้รับรู้ว่าตัวเองกำลังจะมีน้อง จะได้ไม่เกิดความรู้สึกว่าถูกแย่งความรักเวลาที่น้องคลอดออกมาแล้ว
ก็จะเริ่มให้เขารับรู้ว่าเขามีมีน้องนะคะ ก็จะพยายามให้เขา ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนาดารักน้องไหมลูกรักน้องนะ เพราะน้องก็รักนาดาเหมือนกัน คุณแม่ก็รักน้องด้วยได้ไหมรักนาดาด้วย ก็จะบอกเขาว่าแม่เนี่ยหัวใจแม่ใหญ่มากนะ แม่รักคนได้เยอะแยะเลยอะไรเงี้ยไม่เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าแม่ต้องรักเขาคนเดียวแม่ต้องเป็นของเขาคนเดียว คือ คุณแม่เป็นแม่ของน้องด้วยนะ แล้วแล้วแล้วน้องเป็นน้องของพี่นาดาให้เขาผูกพันให้เขารักกัน
นอกจากจะต้องทุ่มเทให้กับโครงการบ้านและคอนโดที่เขาใหญ่แล้ว ทั้งสงกรานต์และแอฟทักษอรยังต้องวางแผนเร่งปั๊มทายาทเพื่อให้เกิดทันปีม้าทองปีนี้อีกด้วยค่ะ
มีก็ดีครับเพราะว่า ปีม้ามันจะได้ออกมาคึกคักเหมือนม้าแล้วก็ <laughs> ชอบม้าด้วยไงถ้ามีได้ก็ดีแต่ว่าก็ก็พยายามไม่ไม่กดดัน
อย่างที่บอกว่าจะทำกิฟต์ลูกแฝดนี่มีความเป็นไปได้ไหมคะ
ก็ก็เก็บเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเรามากกว่าค่ะแต่ว่าคือคุณหมอก็แนะนำว่าเนื่องจากว่าเรา สุขภาพปกติดีแข็งแรงดีทั้งคู่ก็ ก็อยากให้ใช้วิธีการทางธรรมชาติก่อนแล้วถ้าเกิดไม่ได้จริงๆก็ค่อยพึ่งเทคโนโลยีเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มจนไหปลาร้าหัก สงกรานต์บอกว่าตอนนี้เกือบจะหายดีเป็นปกติแล้ว
ตอนนี้ก็ใส่เฝือกดามมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ใกล้หายแล้วหมอบอกเหลือเดือนหนึ่งฮะ ข้างนี้ฮะ ตอนแรกมันขยับขึ้นไม่ได้ตอนนี้ขยับขึ้นได้แล้วฮะ
มีแบบมีแอบเตือนบ้างไหมคะเรื่องการขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เตือนแล้วค่ะ <laughs> จะบอกเขาแล้วถ้าเกิดหักมารอบสองก็ดูแลตัวเอง
แม้ว่างา ในวงการบันเทิงใจยุ่ง แต่สาวขวัญอุสามณีก็ยังเจียดเวลาไปเรียนปริญญาโท เจ้าตัวบอกว่าถ้าการสอบในช่วงเดือนเมษายนนี้ผ่านฉลุย ก็จะจบแน่นอน
เหลือสอบ comprehensive ก็คือสอบวัดผลว่าที่ผ่านมาเราเรียนมาปริญญาโททั้งหมดทั้งปีที่เราผ่านมาเราผ่านเกณฑ์หรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดขวัญทำไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือ ก็คือต้องลงเรียนใหม่ต้องทำใหม่ ซึ่งมหาวิทยาลัยขวัญก็ ไม่มีการช่วยหรือว่าไม่มีสิทธิพิเศษใด ๆนะคะ ก็เป็นไปตามความสามารถของเรา
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่วัดธาตุทอง ได้มีพิธีฌาปนกิจนักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง วีระประวัติวงศ์พัวพันธ์คุณพ่อของเคนธีรเดชที่เสียชีวิตด้วยโรคถุงลมโป่งพองและมะเร็งที่ปอด มีบุคคลทั้งในและนอกวงการมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกันอย่างมากมายค่ะ
ขอแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกับอาตึงวีระประวัติด้วยค่ะ
ค่ะ และขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวของพี่เคนธีรเดชด้วยค่ะ
สะโพกขนาดนี้
ร่วมอุ๊ปส์โดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง
โอ้ยเห็นสาวโฟสกลรัตน์เปิดร้านขายดอกไม้นะ อยากจะเลิกเป็นนางงามไปเลย
ทำไมล่ะ เป็นนางงามอย่างเราเนี่ย ได้ทั้งขันน้ำพร้อมพานรอง มันไม่ดีตรงไหน
โอ้ยนาง เขาขายดอกไม้ช่อละเป็นแสนผู้ชายยังซื้อเลย
โฟสกลรัตน์ลงทุนเกือบครึ่งล้าน เปิดร้านดอกไม้ Morning Glory by โฟย่านเกษตรนวมินทร์มีเพื่อนๆในวงการมาร่วมยินดีมากมาย รวมถึงหนุ่มไฮโซคนสนิทณัฐพลจุลางกูลด้วย
วันนี้ได้ข่าวว่าพี่นัทจะมามาซื้อดอกไม้ช่อละแสนนะคะ ช่อละแสนนะคะ เห็นคุยกันเมื่อคืนพี่นัทบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุดหนุนแน่นอนแล้วก็ช่อละแสนนะพี่นัทได้
ต้องใส่ใจไปไหมคะ
โอ้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ ถ้าบอกว่าจัดแสนหนึ่งผมเป็นป๋าอยู่แล้วผมก็ให้อยู่แล้วแสน
กล้องค่ะเป็นพยานด้วยนะคะ กล้องค่ะเป็นพยานด้วยนะคะ
เจ้าพ่อโปรเจกต์หนุ่มฟลุกซีควินส์เปิดธุรกิจค่ายมวยเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง โดยร่วมหุ้นกับพี่ๆในวงการขยันสร้างตัวแบบนี้สงกระใสจะเก็บเงินไว้แต่งงานใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้กำลังเปิดค่ายมวยใหม่ครับ ค่ายมวย Help Me Active กับเวีย กับ พี่บวย แล้วก็กับพี่ซีโปรเจกต์นี้จริงๆ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ จนมาเปิดวันแรกก็คือวันที่หนึ่งเลย เดือนหนึ่งเลย เปิดบริการอยู่ แต่ว่ายังยังไม่เปิดตัวเป็นทางการ รอให้มัน perfect ก่อน
เผลอแป๊ บอายุคุณหญิงหญิงหม่อมราชวงศ์สุภานีดิศกุลก็ปาเข้าไป ห้าสิบสาม กะรัตแล้ว แต่หน้าตาผิวพรรณเนี่ยตรงกันข้ามกับอายุ สวยใสไร้กาลเวลาแบบไฮโซไฮโซ
อย่างสุขภาพภายในอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็เริ่มดูแลด้วยการมารับประทานรังนกเขาเรียกคาเวียร์เอ่อรังนก คือรังนกอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ผสมน้ำตาลหรือไม่ผสมอะไร ก็ใช้กับผสมกับอาหารทานได้ ภายนอกเนี่ยจริงๆหญิงใช้ครีมของตัวเอง หญิงนำเข้าลาโนครีมมาจากนิวซีแลนด์ทำมาเนี่ยประมาณเอ่อเจ็ดปีแล้วค่ะ
ส่วนพรีเซนเตอร์ครีมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ เป็นลูกชายสุดหล่อที่เห็นแล้วอยากจะสมัครเป็นลูกสะใภ้อ้ายหนุ่มภูมิสารสินนั่นเองค่ะ
ก็ผมก็คิดว่าผมโดนหลอกใช้อยู่ครับ โดนหลอกใช้อยู่ครับ
แล้วอย่างนี้จะมีการไปเก็บค่าตัวคุณแม่ที่หลังไหมคะ
มีแต่ผมให้แม่มากกว่าครับ มีแต่ผมให้แม่มากกว่าครับ ไม่เคยขออะไรครับเป็นเด็กดีครับ
คุณหญิงขามีลูกชายหล่อขนาดนี้ห่วงไหมคะ
ไม่ห่วงค่ะ
เป็นเด็กดีครับ เป็นเด็กดี
แล้วก็สเปคลูกสะใภ้อะคะ
ไม่มีนะคะเขารักใครก็รักด้วย
คุณพระ คุณภูมิช่างเป็นผู้ชายที่แสนดีจริง ๆ คุณหญิงแม่คะ อยากจะได้ลูกสะใภ้เป็นนางงามไหมคะ หนูจะไปช่วยขายครีม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องให้มาสู่ขอหรอกค่ะ เราสองคนก็พร้อมจะเป็นสะใภ้แล้วนะคะ หรือจะให้พวกเราไปสู่ขอคุณภูมิก็ยินดีค่ะ ไปดูหนุ่มป้องนวัดและหนุ่มบิ๊กทองภูมิ ช่วยกันขายครีมให้กับเมพิชนาได้ใน Oops ยี่ห้า
ซีซีครีมคล้ายๆ บี บีครีม
เอาไว้ทำอะไรฮะซีซีครีมรู้เลย
เนี่ยก็เอาไว้ทาหน้ากันแดด
ครีมแข็งครับ ทาแล้วก็แข็ง ทาแล้วแข็งเขาบอก หมายถึงว่าทาเสร็จเม็ดสิวมันจะแข็งแล้วมันจะหลุดออกไป หมายถึงว่าทาเสร็จเม็ดสิวมันจะแข็งแล้วมันจะหลุดออกไป เออ แล้วหน้าเราจะขาวไง
หน้าพัง
แหม แทนที่จะช่วยเพิ่มยอดขายนะคะ กลับไปทำให้ผู้ซื้อเนี่ยลังเลซะงั้น
นั่นน่ะสิอ่ะ เจอกับเราสองคนได้ใหม่วันพรุ่งนี้หลังกินข้าวเที่ยงๆกับ
เวลาบ่ายโมงนิด
OopsTV เวทีหน้าเธอจะไปประกวดที่ไหนล่ะ
โอ๊ยฉันละเบื่อกับเวทีนางงามจะตายอยู่แล้ว มันหนักหัว
โพลิพัทจัดให้